Operation ใหม่ มี Operation ใหม่ด้วยเหรอวะเนี่ย นึกว่าล้างมาแล้วในเกม <laughs> โอ้ มีเหรียญใหม่ มี agent ใหม่ เฮ็ดเค ก็ตัวเท่อยู่นะ accessory เยอะ เฮ้ย ฝั่งโจรนี่อย่างเฟี้ยว เนโด ยังกับเพเด <laughs> อ๋อ นี่เขามีแบ่งเป็นกรุ๊ปด้วยนะ โอ้โห ตัวนี้นี่ทีเด็ดเลยฮะ <laughs> โคตรคลาสสิกเลยเนี่ยไอ้เหี้ยเป็นโจรแล้วถุงน่องครอบหัวเนี่ย อันนี้ก็ดูเดิมๆนะ ไม่ค่อยมีอะไรมาก มีกล่องใหม่ ก็ต้องมีปืนใหม่ใช่ไหม โหลายโคตรน่ารักเลย Fairy Tail อุ้ย อันนี้โคตรสวย Cyber Security ตอนแรกจะอ่าน Cypher แล้ว M4 นี่โคตรมินิมอล เอาว่ะ Neo ว่ะ โคตรเฟี้ยว มี4คอลเลกชันใหม่เลยเหรอ อุ้ย เอาเรื่องอยู่นะ อันนี้มีอันไหนสวยบ้าง โอ้โห AWP Fade คือมันดูไม่มีลายอะไรเลยนะ แต่ว่ามันสวยอะ่ะ มันคือปกติมันเป็นมีดมันก็สวยอยู่แล้วไง แต่พอมาอยู่ในปืนเนี่ยแม่งสวยเข้าไปใหญ่เลย เอออันนี้ถูกใจว่ะ โอ้คอลเลกชันนี้มี Fade เนี่ย ผมว่า Fade เนี่ย โอเคสุดแล้ว Havoc คอลเลกชันครับ ไหนน่าโดนบ้างไหม ดู AWP ก่อนเลย ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ อันนี้หนังงูอ่ะ Hot Snake ว่ะ อ๋อ ก็สวยดีนะ แต่มันก็ยังไม่เท่าไหร่อ่ะ Phoenix Blacklight ว่ะ AK47 X-Ray ให้ความ เหมือนกับกล้ามเนื้อนะ เออ แต่ว่าเป็น X-Ray ไง คือแบบสแกนเห็นกลไกข้างในปืนนะครับนี่ ในรังเพลิงก็จะมีพวกแบบ เหล็กกลไกสปริง อะไรเต็มไปหมดอ่ะ เออ เอ็กเรย์ปืนมันเองอะฮะ แต่ถ้ามองมันผ่านมันก็เหมือนอารมณ์เหมือนแบบกล้ามเนื้ออะไรอย่างงี้ป่ะ เออ เท่ดีนะ อันสุดท้าย skin อะไรบ้างวะเนี่ย เยอะแยะไปหมด ลายเสือดาว นี่ M4 จุก เป็นลายงูอ่ะ ก็สวยอยู่นะ อันนี้ก็เท่อยู่นะ เสือดาว เฟี้ยวอยู่ มีอะไรอีก Metal ว่ะ Metal skill group อันนี้เป็นพวกแบบสติ๊กเกอร์แปะเสื้อแปะตัวละครนี้ป่ะอันนี้เป็น ตั้งแต่อัปเดตมายังไม่รู้เรื่องเลยอันเนี้ย ต่อไปเป็นกราฟฟิตี้ กราฟฟิตี้ที่เหมือนจะเป็นพวกแบบ ลายสัตว์ใช่ไหม ตัวอะไรสักอย่างเต็มไปหมด สติกเกอร์คอลเลกชันใหม่ โอ้ อันนี้ก็เท่อยู่นะ เยโด เฟี้ยวดีว่ะออกแนวแบบ โบราณโบราณ ว่าไงน้องปาล์มเสียงหาย สวยอยู่เนี่ย นี่ดิเฮ้ยอันนี้โคตรเท่ ว้า สวยอยู่นะก็สวยอยู่นี่คืออะไรอะสติกเกอร์ recoil สติกเกอร์ หลักๆก็มีประมาณนี้แหละแต่ว่าชอบ agent นะ คือมันดูแบบ accessory เยอะมันดูแน่นดี ส่วนตัวโกงเนี่ย มันออกเป็นแนว Payday แล้วหลังๆ <laughs> พอมาเป็น Operation ใหม่มานี่คือแบบ ออกเป็น Payday เข้าไปแล้วตอนนี้ แต่มันก็เท่นะ มันก็ถือว่ามันเท่แหละ มันมีอะไรใหม่นะมันมีแบบใหม่ด้วยนะถ้าจำไม่ผิดนี่ครับอันนี้เป็น spawn เป็น spawn ฝั่งโจรนะฮะโอ้เดินมามันจะมีเสียงพวกแบบจิ้งหรีดเต็ม map ไปหมดเลย แต่ต้องเปิดเซิร์ฟเวอร์ชี้ก่อนไม่งั้นบินไม่ได้ บินได้แล้วบินได้แล้วนี่ข้างบนนะฮะ พอขึ้นมาข้างบนเนี่ยผมได้ยินเสียงเหมือนพวกแบบ บรรดานกอะไรเต็มไปหมดเลยฮะอันนี้เป็นทางไป A ครับ อันนี้ไป B เราจะไป A ก่อนนะฮะสำรวจทาง A ก่อน พอเดินไปถึงตรงเนี้ย มีเสียงแบบ ธรรมชาติสุดๆ เหมือนเรามารบกับ ชาวเผ่าอะไรสักเผ่าหนึ่งฮะในนี้ หรือไม่ก็แบบพวกแบบสงครามโลกแบบว่ายึดพื้นที่กันอย่างเงี้ยเข้าได้ไหมเข้าไม่ได้แล้วบินเข้าไปดูอะ พอเข้ามาถึงตรงนี้มันมีเสียงนกอีกพันหนึ่งฮะ แล้วอาจจะพันเดียวกันแต่คนละสปีชีส์นะไปเรื่อยแล้วกูเนี่ย <laughs> อ่ะเข้ามาในแบบต่อฮะตรงนี้ก็จะมีเทียนครับประดับ แต่เหมือนมันน่าจะมีรูปหรือ เอ้า ตอนแรกไม่มีแจกันไม่เห็นเหรอวะ ห้ามผ่านล่ะถ้าผ่านขึ้นไปจะมีอะไรอ่ะ อุ้ยอารมณ์มันเหมือนพีระมิดเลยนะ เรามาเหมือนพีระมิดเลยนะเนี่ย ห้ามผ่านเลยผมผ่านขึ้นมาแล้ว บนยอดนั้นมีอะไร บนยอดนั้นไม่มีอะไรเนี่ยทะลุแมปไปแล้ว หมดแล้วไม่มีอะไรแล้ว เอนเกตน่าจะใหม่เหรอ อุ้ย <laughs> มีรถด้วยโอ้โห มีธงด้วยครับ
Go, go, go!
เหมือนเป็น โชว์รูมรถเหรอหรือว่าเป็น โรงงานผลิตรถเหรอ Mass Car เหมือนจะเป็นโรงงานนะว่าแบบบริษัทรถอะไรอย่างงี้ป่ะ อ๋อ เฮ้ยไม่ธรรมดาเนี่ยมันจะยิงกันใน <laughs> สำนักงานและ โหแล้วบริษัทใหญ่มากเลยเป็นบริษัทผลิตรถใช่ไหมโอ้โหจริงด้วยนี่ดูดิ โอ้โห คือทางแบบว่าใหญ่มากเลยดูดิ มีขั้นตอนการผลิตให้ดูด้วยนะมันจะหมุนไปไหนเนี่ยฮะอยากรู้อยากรู้ ไปไหนก็ไม่รู้อะ ให้เรามาสำรวจนะขั้นตอนการผลิต ของเขา <laughs> จริงๆแล้วก็ไม่ได้มีอะไรเลย วิ่งวิ่งวิ่งดูก่อน ดูทางเล่นคือแบบเยอะมากเลยนะ เปิดได้ไหมเปิดได้ด้วย โอ้โหแมปกว้างมากบอกเลย กว้างสุดๆ เช็คกันหูตาเหลือกอะ <laughs> รถไปได้คุณภาพใช่ไหมไม่มีสัญญาณการขโมยอ่ะไม่ไหวไม่ไหว เปิดไฟไว้ทำไมก็ไม่รู้เลย คือมุมเยอะนะ มุมเยอะอยู่นะ แมปนี้คือกว้างครับ ออกมาข้างนอก อ๋อนี่เป็นจุด สปอนของฝั่งโจรนะเนี่ย ยิงกันในโรงงานผลิตรถแล้วอะ โอเคไปแบบต่อไปเลยดีกว่า ยิงกันในโรงงานผลิตรถมันก็ไม่น่าแปลกหรอกขนาด ในโรงงานนิวเคลียร์มันยังไปยิงกันมาแล้ว อพอลโลนี่ด่านใหม่หรือด่านเก่าวะเนี่ย อันนี้เป็นโหมดช่วยตัวประกันนะครับนี่เป็นอพอลโลเลี้ยวขวามาจากฝั่งโจรนะฮะจะเจอกับตัวประกันอย่างไวอะฮะ ทำไมเจอตัวประกันว่างง่ายจังวะคือโผล่มาตรงเนี้ยเอาง่ายๆว่ายิงบวกกันแล้วเหรอ โอ้โห บวกกันไวมากเลยบอกเลย อุ้ยนี่อะไรวะเนี่ย เป็น ยานอวกาศนะครับผม USA ไม่ได้มาสำรวจแมปหรอกมาดูยาน โอ้ว้าว หัวนี่ขี้เกียจทำด้วยนะเนี่ย มันไปไม่ได้อยู่แล้วไงไม่ให้ไป แล้วเราก็ดื้อไป เดินลงมาครับ เป็นเหมือน ห้องควบคุม พังไม่ได้ด้วย
The Apollo control room is the heart of each mission.
ว้า
What you see here is a scale remake of the control room used for the iconic moon missions.
มีข้อมูลด้วย ฮะ
This room
มันเหมือน ไม่ได้เป็นแบบองค์การนาซาอะไรได้มันเหมือนพิพิธภัณฑ์มากกว่าเนี่ย มีโชว์อย่างนี้ด้วย มันเหมือนพิพิธภัณฑ์นะ นี่เรามาอารมณ์แบบว่าเดินสำรวจเล่นนะครับ โอ้ เริ่มออกนอกแบบเข้าไปทุกทีแล้ว กลับเข้ามาในแบบก่อน เดินเลาะมาทางขวา มันน่าจะเป็นพิพิธภัณฑ์จริงๆแหละท่านผู้ชมดูดิ มีแผนที่ให้ด้วย มันจะเป็นนาซาก็ไม่ใช่นะ <laughs> ตรงนี้เป็นพวกเคาน์เตอร์กับ หน้าทางเข้าใช่ไหม พวก shop ขายของอะไรอย่างนี้ เข้าไป เว็บ อุ้ย มีเสียงด้วย เดี๋ยวขวามาครับ ตรงนี้เรายังไม่เคยมาฮะ แต่ว่าจะดูเป็นพวกแบบ ข้างนอกอวกาศนะครับท่านผู้ชมนี่มีจำลองกับมีเสียงบอกเนี่ย
After 3 days of travel in a cramped CSM module, the astronauts landed on the moon and gave the famous "one small step for man" speech before stepping off the lander and planting the flag into the soft moon dust.
เย้
History had been made.
เหมือนกับว่าเป็นประวัติศาสตร์ชาติเกิด ที่ ยานของเขาเนี่ยสามารถ landing ลงบนดวงจันทร์ได้สำเร็จอะไรประมาณนั้น ใช่จริงด้วย ก็มั่วๆไปนั่นแหละ <laughs> จริงๆก็ไม่ได้แปลได้หรอกจริงๆก็จำมาจากที่เรียนนั่นแหละ คือด่านมันก็ไม่ได้มีอะไรเยอะหรอก มันเหมือนเป็นพิพิธภัณฑ์เข้ามาแบบว่าเดินสำรวจมากกว่ายิงกับคนอื่นซะมากกว่าเนี่ยตอนนี้ออกแนวแบบเหมือนพาท่านผู้ชมทัวร์ฮะเป็นอัปเดตใหม่สำหรับ Operation นี้แต่ว่ามันก็ไม่ได้แบบว่าอัปเดตอะไรแบบยิ่งใหญ่ตระการตาอะไรขนาดนั้นไง ชอบไม่ชอบอันนี้ก็อยู่ที่อีกเรื่องนึง แต่ถามว่าคนดูเนี่ยจะกลับมาเล่นไหมอันนี้ก็ ตอบยากเหมือนกัน <laughs>